Hilux Tiger ยังไหวไหมยังเล่นได้ไหมยังไหวไหมเนี่ยมันไหวอยู่แล้วล่ะด้วยความเป็นโตโยต้านะฮะเป็นครั้งแรกของโตโยต้าที่กระบะปิกอัพโตโยต้าใช้เครื่อง สามพัน อ่าไทเกอร์ก็หลักๆจะเป็นดีเซลเครื่องยนต์จะมี สาม เครื่องที่ใหญ่ๆนะฮะดีเซล สองจุดสี่ ดีเซล สองจุดห้า แล้วก็ดีเซล สามพัน อ่าแต่ สองจุดห้า ส่วนใหญ่จะลงในรุ่น E รุ่นที่เป็นกระจกไฟฟ้าล้อแม็กอะไรเงี้ยก็จะเป็นเครื่อง สอง แอล นะแล้วก็เครื่องใหญ่สุดเครื่อง ห้า แอล ก็จะเป็นพวกตัวยกสูงมั่งเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้มั่งอ่าตัวที่ขายดีอ่ะกลับมาก่อนจะเป็น สองจุดห้า รหัสเครื่อง สอง แอล นะครับห้าเกียร์ก็ข้อดีอึดถึกทนนะฮะตัว สองจุดห้า นี่ประหยัดน้ำมันใช้ได้แต่ตัวที่กินคือ ห้า แอล ตัวนี้บอกเลยกินมโหฬารบานตะไทยน่าจะไม่ถึง สิบ โลลิตรนะน่าจะ แปดเก้า โลลิตรแค่นั้นเองซึ่งมันจะเป็นกระบะเฉพาะกลุ่มไอ้ ห้า แอล นี่มันจะเป็นพวกแนวลุยป่าเครื่อง สามพัน แต่ว่าตัวเชิงพาณิชย์ก็คือเครื่อง สองจุดห้า นี่แหละอะไรวะ เก้าแปด เก้าเก้า สองพัน สาม เครื่องนี้จะเป็นเครื่องดั้งเดิมที่เป็นเครื่องตัวที่ยังไม่ใช่ Common Rail นะครับแล้วก็จะมาเริ่มมีหัวฉีด อี เอฟ ไอ ก่อนยังไม่ใช่ Common Rail เต็มตัวนะเป็น อี เอฟ ไอ ตอนปี เก้าเก้า กับ สองพัน เนี่ยจะมีเรื่องมี อี เอฟ ไอ แล้ว อี เอฟ ไอ ก็คือเพิ่มหัวฉีดมาแต่ยังไม่เป็นยังไม่ได้ใช้ชื่อ ดี โฟร์ ดี เต็มตัวเนาะ ดี โฟร์ ดี จะมาเปิดตัวจริงๆปลายปี สองพันหนึ่ง นะครับ ดี โฟร์ ดี ที่แบบโปรโมทเต็มที่แล้ววิจัยเสร็จแล้ว Common Rail นะโดย Toyota ก็อ้างว่านี่คือแบรนด์แรกของโลกอ่าที่เป็นคิดค้นเทคโนโลยี ดี โฟร์ ดี หรือ Common Rail นะปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ จนเป็นต้นแบบของ ดี โฟร์ ดี ในปัจจุบันแล้วนะก็พอเป็น ดี โฟร์ ดี ก็จะมาใช้รหัสเครื่อง สอง เค ดี สอง เค ดี ก็คือเครื่อง สองจุดห้า แต่ถ้าเป็น สามพัน ดี โฟร์ ดี จะใช้ หนึ่ง เค ดี นะซึ่งปัจจุบันทุกวันนี้เนี่ยที่ใช้กันใน Vigo Champ ใช้ใน Fortuner ก็คือรหัสตัวเดียวกันนี้เลยนะครับที่เป็นใช้ยันนู่นเลยหน้าแชมป์เลยก็ค่อนข้างอึดถึกทนปัญหาน้อยอะไรถูกนะครับจะมีปัญหานิดเดียวตอนปี สองพันหนึ่ง กับ สองพันสอง สอง ปีเนี้ยจะเป็นช่วงต้นยุคของ ดี โฟร์ ดี ที่มีปัญหาหัวฉีดอุดตันเกือบทุกคันซึ่งเจอกับตัวไอตัวที่ Sport Rider นี่แหละที่เอาไปขึ้นห้วยคอกหมูแล้วแรงไม่พอแล้วก็เบาดับเวลาขึ้นทางชันมากๆแล้วอ่าแล้วมันก็ปุ๊บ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 ดับแล้วก็ไหลก็ต้องไปล้างหัวฉีดนะฮะก็ก็ไม่ยากอะไรแต่ว่าแค่แจ้งให้ทราบว่ามีในล็อตปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง เยอะปี ศูนย์สาม เนี่ยพอแก้และปรับปรุงแล้วก็ดีขึ้นไม่ค่อยเจอปัญหา ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เนี่ยเสถียรแล้วถามว่าเล่นได้ไหมยังเล่นได้แต่ต้องคัดสภาพนิดนึงเพราะว่าอายุก็เริ่มเยอะไม่เริ่มเยอะเยอะแล้วปีแรกๆปี เก้าแปด นะฮะปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ก็ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะฮะปีสุดท้าย สองพันสี่ ก็ ยี่สิบเอ็ด ปีค่อนไปทางเยอะถ้าจะซื้อก็คัดนิดนึงนะครับส่วนใหญ่ก็ไปตามอายุเหมือนกันนะแต่โดยพื้นฐานเอามาก็ทำง่ายอะไรถูกนะก็คัดนิดนึงแล้วกันนะครับ
สิบเก้า ศิลปากรรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง ร้านอยู่ถนนกัลปพฤกษ์กรุงเทพมหานคร อยากตีราคาส่งรูปรถมาได้เลยที่ inbox ของเรา